Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งอ่าสาวไทยใส่ชุดลาวทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าจะเป็นแนวใดตอนนี้เนาะสาววอนก็อยู่ที่เฮือนจันทน์เนาะหลวงพระบางเนาะเมืองมรดกโลกของประเทศลาวนั่นเองทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าอ่าสาวไทยใส่ชุดลาวจะเป็นแนวใดทุกคน และสาววอนเนาะจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าสาวไทยใส่ชุดลาวจะเป็นแนวใดจะน่าฮักบ่ทุกคนมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย let's go ตอนนี้เนาะสาววอนก็ได้อยู่ที่เฮือนจันทน์ทุกคน นี่เนาะเฮือนจันทน์มรดกหลวงพระบางทุกคนนี่เนาะเข้ามานี่ก็จะได้เสียค่าเข้าเด้อทุกคนเด้อถ้าเข้ามาแบบอ่าชมมาเบิ่งซื่อๆก็บ่ได้เสียหลายเนาะ สิบพัน กีบ แต่ถ้าถ่ายรูปอ่านำสถานที่ต่างๆเนาะก็จะได้เสียคนละ สามสิบพัน กีบทุกคน ส่วนเช่าชุดนั้นแม่นเริ่มต้น ห้าสิบพัน กีบเนาะหรือว่าประมาณ เก้าสิบ บาทหรือว่าร้อยประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็มีคนมาถ่ายรูปหลายๆนี่เนาะทุกคนเข้ามาก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เด้อทุกคนไปเนาะอ่าสาวอนก็ได้เสียค่าเข้าแล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็จะได้ตั๋วค่าเข้ามาแล้วปี้ค่าเข้ามาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้สาวอนจะพาทุกคนเข้ามาเบิ่งบรรยากาศทางด้านใน อันนี้เพิ่นก็จะถ่ายรูปเนาะนี่เนาะทางด้านเทิงเนาะก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ชมเฮือนจันทน์ได้เนาะทุกคนเป็นเฮือนโบราณเนาะตอนนี้บ่ฮู้ว่าอ่าพี่สาวเนาะคนไทยเนาะที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี สาวอนแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวนุที่เพิ่นให้อ่าอ่าเฮาสองคนเป็นไกด์นำเที่ยวเนาะตอนนี้เพิ่นก็แต่งชุดอ่าลาวอยู่ทางด้านเทิงเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะแต่งแล้วละบ่เนาะมาลุ้นนำกันว่าจะเป็นอะไรเนาะสาวไทยใส่ชุดลาวทุกคนนี่เนาะทางด้านเทิงนี่ก็จะเป็นอ่าเช่าชุดเนาะทุกคนเช่าชุดนี่แม่นเริ่มต้น ห้าสิบพัน กีบเนาะอ่าแล้วก็เช่าชุดแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดอ่าแต่งผมให้แล้วก็ใส่เครื่องประดับให้ฟรีเด้อทุกคนนี่แต่งแล้วเราสามารถถ่ายรูปในในเฮือนจันทน์นี่ได้เลยแล้วก็ถ้าว่าไผอยากใส่ออกไปเลาะทางด้านนอกก็ได้ทุกคนไปถ่ายตามสถานที่ของเมืองหลวงพระบางได้เลยตามวัดตามวา อ่า ประมาณนี้เนาะทุกคน สามารถใส่ออกไปได้เลยเนาะ ตอนแลงตอนเย็นจังมาส่งชุดก็ได้ หรือว่ามื้ออื่นมาส่งชุดก็ยังได้ทุกคน นี่เนาะ ก่อนขึ้นไปก็จะได้ปลดเกิบไว้ทางด้านลุ่มแบบนี้เนาะทุกคน ไปเดี๋ยวสาววอนจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งว่า พี่สาวเนาะเพิ่นจะแต่งชุดแล้วละบ่เนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย ชุดก็จะมีหลายแบบหลายราคาทุกคน แล้วแต่เลือกเนาะทุกคนเนาะ อ่าทุกคนตอนนี้เนาะสาววอนอ่าจะขอไปอ่ารีวิวสถานที่ให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าอ่าเอ่อพี่สาวเนาะยังแต่งตัวไม่เสร็จทุกคน ยังแต่งตัวบ่แล้วเนาะคนหลายแฮงทุกคน ไปเดี๋ยวสาววอนจะรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งว่า จะเป็นอะไรเนาะเห็นเนาะอันนี้ก็คือเฮือนจันทร์ทุกคน ไปไปเบิ่งอันนี้ก็จะมีบ่อนนั่งลิ้นเนาะนั่งกินน้ำนี่ถ่ายไปถ่ายมาเจอผู้บ่าวอีกแล้วนี่ทุกคนเจอผู้บ่าวนี่บ่าวนุ
เห็นบ่พี่น้อง
<laughs> ไกลไกลนำเที่ยว
เฮือนโบราณเห็นบ่อันนี้เป็นเป็นเฮือนโบราณหลายปีเด้
แมน
จนถามไก่เพิ่นเพิ่นว่าเป็นเฮือนแบบยุคสมัยเก่าพุ่น
จากหน่อยแล้วเราจะขึ้นไป
แม่นๆ
เบิ่งทางด้านใน
โอ้
กัน
แบบย้อนยุคอีหลีทุกคน
แต่ว่า อ่า
ถ้ามาย้อนยุคต้องมาเมืองหลวงพี่น้องเมืองหลวงพระบางเนาะย้อนยุคทุกอย่าง แบบเป็นเฮือนเก่าเฮือนดั้งเดิม
อ๋อ โดยอู้แบบมีคนนั้น
เนาะ
อ่าคนนั้นเขาเจ้าซื้อน้ำกินน้ำเนาะ
แม่นๆมีเครื่องดื่ม
แบบห่มนมห่มดีทุกคน
บรรยากาศ
ต้นไม้แบบ
พักผ่อนแบบโอ้สุดยอดเลย
เย็นดีเนาะอุ้ย <laughs> บานุเบิ่งรูปนั้น
ฮะ มีตู้เฮ็ดหยัง โอ้สมัยก่อน
<laughs> รูปนั้น นี่เนาะทุกคน
อันนี้เป็นเป็นชุดนั่งอันนั้นเนาะ
ถ่ายรูป
กินน้ำดื่มอะไรได้อยู่ครับ
อื ม นี่ทุกคน ว่าบรรยากาศดีแฮงเด้อ โอเค
สาวต่างชาติก็เยอะ
นี่ มีแบบว่าเสียงเพลงแบบเข้ากับบรรยากาศเนาะทุกคนชาวต่างชาติ แล้วก็มีบริการห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะร้านกินข้าวกาแฟเฮือนจันทร์กินข้าวนี่เนาะไปเดี๋ยวเราไปพาทุกคนไปเบิ่งว่าภายในเฮือนจันทร์เนาะจะมีหยังแด่เนาะทุกคนนี่เนาะร้านทางโซนด้านนี้ก็มีโหบรรยากาศคือดีทุกคนสาวอนก็บ่ได้มาดนแล้วทุกคนเลยตอนสาวอนมาหันยังบ่ได้มีร้านแบบนี้ยังบ่ได้สวยงามขนาดนี้เนาะทุกคนเนี่ยทางด้านเทิงก็จะมีคนเพิ่นขึ้นไปถ่ายรูปอันนี้คือสถานที่ที่แบบถ่ายรูปได้ทุกคนต้นไม้ก็แบบงามทุกคนเลยโอ้อันนี้ก็จะเป็นเอ่อต่ำรูปเนาะเพิ่นก็จะมาต่ำรูปอยู่นี่แล้วก็ถ่ายรูปกันนี่ฝรั่งน้อยทุกคน
Hazlo tú, hazlo tú.
น่ารัก
Hazlo tú. Venga, ya me voy.
นี่น่ารัก
Venga, ¿eh?
<laughs>
How do you do that?
ฮะ
How do you do that? Baba, ¿cómo se hace eso?
แม่
No sé, la, la,
เอ้ยน่ารักนะทุกคน
How do you do that?
เนาะฝรั่งใส่ชุดลาวเนาะสถานที่แบบถ่ายรูปนะทุกคนเนาะสาวลาวนี่ใส่ชุดลาวอันนี้ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปเนาะ
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> น่า ฮักแฮง
One more, one more. Can Nana and Daddy come too?
อ่า
Okay, good. Okay, guys, come. Everybody do like that, like Asad.
<laughs>
Everybody like Asad.
นี่เนาะทุกคน
Cheers.
Welcome to Laos เด้อ
Cheers.
ไปทุกคนเดี๋ยวสาวอนจะพาทุกคนขึ้นไป อ่า เบิ่งทางด้านเทิง
บอกแม่ทางเมืองเซแมน
ไป
เซแมนอ่ะ
ขึ้นไปทางด้านเทิงกัน
ทางทางทางเมืองลำบาก เออเว้ายันไอฮูตีไออยู่บักเชียว เอ
<laughs>
อ เออ
นี่นะ
Attention, c'est pas que français. Attention. Yeah. Where you from, sir? London. Ah, yeah, England.
ไปทุกคนขึ้นไปทางด้านเทิงกัน มาเบิ่งนำกันว่าจะมีอย่างใดเนาะ
อาจจะบ่เข้าใจว่าเขาเจ้ามาเบิ่งนี่
ก็จะมีแบบ รูปภาพสมัยแต่เก่าเนาะทุกคน
มาเบิ่งเพื่อ ระลึกถึงความหลัง
อันนี้จะเป็นพาขวัญเป็นห้อง
งามแล้ว
น่าจะเป็นห้องแบบรับแขก
ใกล้นี่เมื่อยบ่ได้พัก
นี่ค่ะ ทางโซนด้านนี้ก็จะ มีเครื่อง เครื่องดนตรีสมัยเก่านะทุกคน นี่นะ อันนี้เพิ่นห้ามจับทุกคน นี่เนาะ เครื่องดนตรีเนาะสมัยเก่าทุกคน อันนี้เพิ่นถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเบิ่งทางด้านนี้จะเป็นประตูเข้าแบบนี้เนาะ ก็จะมีชุดโชว์ให้เบิ่งนะทุกคน อันนี้ชุดแต่งกายประจำวันเนาะ ของผู้หญิง แล้วก็เป็นชุดของผู้ชาย นี่ก็เป็นชุดผู้ชาย แล้วก็จะมีอุปกรณ์อ่าเก่าแก่เนาะของโบราณเนาะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนว่ะทุกคน ห้องเก็บเครื่องว่ะไม่แน่ใจ ไป เดี๋ยวสวรรค์จะออกประตูทางด้านนี้ไปเนาะ ประตูจะเป็นแบบนี้แบบโบราณนะทุกคน สมัยเก่าเนาะ <coughs> ทางหน้าเขาจะเป็นอ่าบ่อนเฮือนครัวเนาะ ห้องครัว
One, two.
นี่ นี่สวยงาม
No. เออโอเค One, two, smile.
โซดา
Smile. โอเค
เนาะ
นั่งนั่งนั่ง not yet, not yet, not yet.
อันนี้เป็นห้องครัว สมัยเก่าโบราณเนาะทุกคน มีครก มีหม้อนึ่งข้าวเนาะ อุปกรณ์เรือนครัวแต่งกิน อันนี้กระต่ายขูดมะพร้าวเนาะทุกคน เขียง อันนี้น่าจะเป็นไหไหปลาแดกนี่เนาะ ไหใส่ปลาแดกหรือว่าปลาร้าครกตำส้มตำเตาไฟเนาะทุกคน สมัยเก่าเพิ่นจะดังไฟเตาไฟแบบนี้เนาะ ไปหาตัดฟืนมาดังแล้วก็นึ่งข้าวนี่เนาะ นี่เนาะอุปกรณ์นี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้พาเข้าแอบเข้านี่เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าอันที่แบบเรานึ่งข้าวมาแล้วเราก็จะมาวีมามาวีข้าวอยู่นี่เนาะทุกคน เพิ่นฮ้องอย่างสายข้าวว่ะนี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็ทางด้านล่างนี่เนาะจะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ตอนนี้อ่าสาวไทยเนาะใส่ชุดลาวเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่สวย
เป็นยังเกียรติหมู่บ้าน
นี่ทุกคน
เอาบ้านนั้น
น่ารักมาก ได้ ตอนนี้เขาก็กำลังเป็นมือกล้องให้สาวไทยทุกคน นี่ นี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาใกล้เอาใกล้ๆเรามั้งเนาะ
นี่อ่ะ
อ่ะ อย่างนี้ได้ไหมพึ่งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้น
อ่ะ ไม่ไม่ได้ไหม
มันไม่นุ่มนวล
เหรอ <laughs> โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม
ลำบากเลยนะวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหนึ่งสองสามสวย นบนบนบได้ไหมพนมมือ พนมมือ โอเค
ทำไมไม่บอก
<laughs> เพิ่งคิดได้หนึ่งสองสามสวย น่ารัก โอเคหนึ่งสองสาม
อ๋อใส่บาตรเนี่ย
สวย น่ารัก
ต้องขออภัยทุกคนเด้อ เพราะว่าอ่าสาวไทยเนาะเพิ่นบ่ประสงค์อ่าให้ถ่ายทางหน้าเนาะสาววอนก็เลยได้ถ่ายแต่ทางหลังเพิ่นเนาะทุกคน ซึ่งเป็นสิทธิของบุคคลเนาะทุกคนเพิ่นบ่สะดวกให้เราถ่ายออกกล้องเราก็ให้เกียรติเพิ่นเนาะแล้วเราก็บ่ถ่ายอ่าเพิ่นออกกล้อง แต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายแบบข้างๆหรือว่าทางด้านหลังแบบนี้ได้เนาะแต่ว่าแบบให้เห็นหน้าตรงๆ เพิ่นก็บ่สะดวกนะทุกคนเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเราก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพอ่าสิทธิของเพิ่นเนาะทุกคน
สาดก็จะเป็นสาดอันรุ่นเก่านะทุกคนนี่เนาะตอนนี้เนาะเราก็มาฮอดวัดเสียงทองแล้วทุกคนเป็น signature ของหลวงพระบาง นี่เนาะพร้อมกับสาวไทยพี่สาวเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองลาวครั้งแรกหลวงพระบางเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปข้างในเนาะเป็นพระพุทธรูปแบบองค์ใหญ่ทุกคน ไปเบิ่งนำกัน นักท่องเที่ยวก็มาหลาย นี่เนาะไป สาธุ
หลังจากที่อ่าไหว้พระแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็จะไปอ่าถ่ายรูปอีกอ่าจุดต่อไปเนาะทุกคน ซึ่งจุดนี้เนาะก็จะเป็นจุดที่ว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้เนาะ แต่ละคนมาก็ต้องมาถ่ายที่หน้าต่างบ่อนนี้นะทุกคน นี่เนาะ ก็จะได้ต่อแถวอ่าเพื่อเข้าไปถ่ายรูปนั่นเองเนาะ นี่เพิ่นก็จะมาเอาหัวป่อนออกอยู่ที่หน้าต่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันนะ น่ารักทุกคนจุด
โอเคทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็เป็นไกด์นำเที่ยวให้สาวไทยมาใส่ชุดลาวที่หลวงพระบางครั้งแรกของเพิ่นเนาะทุกคน
ครับผม โดยโดย
อ่าก็เป็นความภูมิใจเนาะทุกคนเป็นครั้งแรกของเฮานำที่ได้เป็นไกด์เนาะระหว่างบ่าวนุกับสาววอนเนาะเป็นไกด์ครั้งแรกสำหรับใครที่ว่าสนใจอยาก
แมนแมน ครับ ครับผม
ให้เฮานำพาเที่ยวในประเทศลาวเนาะก็สามารถทักหาเฮาได้เนาะช่องทางติดต่อก็จะอยู่หน้าโปรไฟล์เนาะทุกคนนั่นเองเป็นจั่งใดเป็นไกด์ครั้งแรก
โดย ถือว่าก็ได้ตอบแทนคนไทยเด้
<laughs>
เพราะว่าปกติเราไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ
แม่นอืม แม่น
ได้มีมี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยมันจะพาไปเที่ยวเพิ่นจะพาไปเด่นไปหยังหั้นนะเพราะว่าเราบ่รู้สถานที่นะแต่เราก็ได้ตอบแทนบุญคุณคนไทยก็คือได้พาเพิ่นมาเที่ยวได้มาแบบ
แม่น แลก โดย
สิ่งที่เพิ่นเพิ่นบ่เคยเห็นจังซี้ก็ได้เห็นนะครับทุกคนเนาะแล้วก็แนะนำเพิ่นทุกอย่างบ่ให้เอารัดเอาเปรียบจากแม่ค้านู่นนี่นั่นนะครับทุกคนหลายๆอย่างเนาะถือว่าได้
อ่า แม่น โดย
ตอบแทนคนไทยครับทุกคนพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเที่ยวพี่น้องครับตอนนี้เนาะก็คือเมืองหลวงพระบางนี่แบบคนหลายครับทุกคนพี่น้องคนหลายแห้งเนาะช่วงนี้
คนหลายแรง
อากาศก็กำลังดีทุกคน
แม่น
สถานที่ก็สวยงามเลยเนาะครับพี่น้องอันนี้คือวัดเชียงทองเนาะ
สวยงามทุกคน วัดเชียงทองทุกคน
ยังมีหลายอย่างที่งามพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับนี่ครับ
อ่า <laughs>
นี่เห็นปะยอดภูครับทุกคนนี่
งาม นี่เนาะ
คนก็หลายหลายเติบครับพี่น้องเห็นปะปูนนักท่องเที่ยว
คนหลายแรง
เนาะ
โอ้สวย
ครับผมครับประมาณนี้ครับ
อ่ะนั่นแหละทุกคน
โอเคครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะสาวอนกับบ่าวนุก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ
ครับผม
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนกับบ่าวนุนำเด้อทุกคน
ครับผม
อ่า เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย
ครับผมสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ